สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับคืนนี้นะครับอัตราเงินเฟ้อนะของสหรัฐนะครับก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับก็เลยทำเป็นข่าวด่วนนะให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ต่อไปเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อนะรายปีในสหรัฐนะครับได้เร่งตัวสูงขึ้นนะไปที่ 8.5% นะครับในเดือนมีนาคม 65 นี้สูงสุดนะครับนับตั้งแต่ธันวาคมปี 1981 นะจาก 7.9% ในเดือนกุมภาพันธ์ที่แล้วนะครับและเมื่อเทียบกับนะการคาดการณ์จากตลาดนะที่ระดับ 8.4% นั่นเองนะ ก็พบว่าบรรดาราคาพลังงานต่างๆได้เพิ่มขึ้น 32% นะในแก๊สโซลีนเนี่ยนะครับก็คือเบนซินนั่นเอง 48% และน้ำมันเชื้อเพลิง 70.1% นะครับขณะที่การบุกรุกรานของรัสเซียนะต่อยูเครนได้ผลักดันให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยพุ่งสูงขึ้นรวมถึงราคาอาหารก็กระโดดสูงนะเพิ่มขึ้น 8.8% นะครับสูงสุดนับตั้งแต่พฤษภาคมปี 1981 รวมถึงเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นนะสำหรับที่พักอาศัย 5% นะครับเทียบกับ 4.7% ในเดือนกุมภาพันธ์และยานยนต์ใหม่ 12.5% เทียบกับ 12.4% แต่ก็มีการผ่อนคลายลงในยานยนต์ที่ใช้แล้วและรถบรรทุกต่างๆนะครับ 35.3% นะเมื่อเทียบกับ 41.2% เมื่อหักนะออกจากกรณีการแกว่งตัวของพลังงานและอาหารนะเพราะว่าดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยได้สูงขึ้น 6.5% สูงสุดในรอบ 40 ปีนะแต่ก็ต่ำกว่าค่าคาดการณ์นะเล็กน้อยที่ 6.6% และพบว่าบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆจำนวนมากนะครับได้คาดการณ์ว่าเดือนมีนาคมเนี่ยนะจะเป็นเครื่องหมายนะของจุดสูงสุดในเงินเฟ้อแม้ว่าสงครามในยูเครนนะยังห่างไกลนะจากการสิ้นสุดลง บรรดานะคอขวดต่างๆนะทางห่วงโซ่อุปทานเนี่ยยังยืนอยู่ต่อไปนะครับและอุปสงค์ของผู้บริโภคเนี่ยก็ยังคงยกระดับสูงขึ้น นะ ซึ่งดูเหมือนนะจะมีน้ำหนักต่อดัชนีราคาผู้บริโภคเป็นเวลาที่ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นเราจะพบว่านะเงินเฟ้อสหรัฐเดือนนี้สูงขึ้นนะครับก็ไปที่ 8.5% ดูราคาทองคำนะครับกระโดดขึ้นไปประมาณ 20 เหรียญนะต่อออนจากระดับประมาณ 1,950 นะโดดไปถึง 1,970 ดอลลาร์ต่อออนนะครับต้องติดตามดูต่อนะว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะตอบสนองอย่างไรแล้วทิศทางราคาทองคำที่อัพไซด์ขึ้นเนี่ยจะเสถียรหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นแค่การเก็งกำไรนะซึ่งเราต้องติดตามดู ค่ำคืนนี้นะครับจนถึงพรุ่งนี้เช้านะจึงมาอัปเดตข้อมูลให้เห็นกันนะครับว่าราคาทองคำได้กระโดดสูงขึ้นแล้วนะเมื่อมีการประกาศข่าวตัวเลขเงินเฟ้อนะซึ่งสูงกว่าในเดือนที่แล้วนะจาก 7.9% ไปที่ 8.5% ส่วนนักวิเคราะห์ต่างๆคาดการณ์ว่านะเงินเฟ้อในเดือนมีนาคมเนี่ยจะพีคถึงจุดสูงสุดจริงหรือไม่จริงต้องติดตามดูกันต่อนะครับเพราะสงครามยูเครนก็ยังไม่จบนะครับการผลิตน้ำมันดิบนะก็ข่าวก็คือ OPEC นะก็คงจะไม่ขยายกำลังผลิตได้มากมายขนาดนั้นนะรวมถึงสถานการณ์ต่างๆนะครับทางความ มีความไม่แน่นอนอยู่นะในทางด้านเรื่องของเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับต้องดูว่าราคาทองคำเป็น upside trend จริงหรือไม่ติดตามกันต่อไปนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ